นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วิธีการเลือกดอกยาง เลือกดอกยางอย่างไร ดอกยางนั้นจะมีประโยชน์ในการใช้ยึดเกาะถนน และช่วยรีดน้ำ ต้องขับลุยไปบนถนนเปียกน้ำ ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัยมากขึ้น โดยดอกยางรถยนต์นั้นมีหลายแบบ ซึ่งประกอบด้วยคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป โดยมีการทั้งหมด 4 แบบ ด้วยคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปดังนี้ เรื่องดอกยางให้เหมาะสมกับรถของเรา หลากหลายคำถามที่เกิดขึ้นในใจของใครหลายๆคน เกี่ยวกับดอกยางรถยนต์ที่แตกต่างกันว่า ดอกยางรถยนต์มีความสำคัญอย่างไร แล้วทำไมเราถึงต้องเลือกใช้ยางดอกยางที่เหมาะสมกับประเภทของรถ คำตอบก็คือ ดอกยางนั้นจะมีประโยชน์ในการใช้ยึดเกาะถนน และช่วยรีดน้ำเมื่อต้องขับลุยไปบนท้องถนนที่เปียก ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัยมากขึ้น โดยดอกยางรถยนต์นั้นมีหลายแบบ ซึ่งประกอบด้วยคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป ดอกยางคือบริเวณหน้ายาง และมีหน้าสัมผัสถนนตลอดเวลาที่รถวิ่งมีทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกัน ดอกยางแบบละเอียด มีลักษณะเป็นแนวยาวตามเส้นรอบวงยาง เหมาะกับรถยนต์ที่ใช้งานทั่วไปใช้ หรือสำหรับรถยนต์ที่วิ่งบนทางเรียบ ดอกยางบั้งเป็นดอกยางรถยนต์ที่มีร่องยางลึก ลักษณะเป็นบั้งแนวขวาง เหมาะกับรถที่มีความขรุขระ โดยดอกยางบั้งมีอายุการใช้งานนาน และทนกว่าดอกยางเรียบ ดอกผสม คือดอกยางรถยนต์ที่มีลักษณะของดอกยางละเอียด และแบบบั้งอยู่ในหน้าเดียวกัน โดยดอกยางละเอียดจะอยู่ด้านในตรงกลาง ส่วนดอกยางบั้งจะอยู่ขนาบทั้งสองข้าง สามารถใช้งานได้ดีทั้งถนนเรียบและทางขรุขระ ดอกบล็อก ดอกยางประเภทนี้มีรูปทรงเป็นเหลี่ยม หรือวงกลม มีประสิทธิภาพในการตะกุยและใช้งานแบบลุยๆสูง ดอกยางบล็อกจึงเหมาะกับรถออฟโรดหรือ 4 wheel ที่มักจะใช้ในการลุยป่าผ่าดง และวิ่งบนทางขรุขระ นอกจากจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของดอกยางว่าแบบไหนเหมาะกับการใช้งานอย่างไรแล้ว ในส่วนพฤติกรรมการขับของแต่ละบุคคลก็บ่งบอกได้ว่า คุณควรเลือกใช้ดอกยางประเภทไหนได้บ้าง คนที่ชอบความพอดีถึงที่หมายปลอดภัย คนประเภทนี้เหมาะกับการใช้ดอกยางแบบ2ทิศทาง คือดอกยางที่สามารถทำการสลับยางได้ทุกตำแหน่ง ลักษณะมีดอกยางสวนทางกัน จึงไม่เน้นในเรื่องของความเร็วสูงมากนัก แต่ก็ใช้ได้อย่างสะดวกสบาย คนที่ชอบความเร็วเป็นชีวิตจิตใจ คนที่ชอบความเร็วเป็นกิจจลักษณะ หากอยากได้การขับขี่เต็มไปด้วยความมั่นใจและเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก ควรเลือกดอกยางแบบทิศทางเดียว ซึ่งมีลักษณะเป็นไปในทางทิศเดียวกัน โดยมีลูกศรแสดงว่าบริเวณแก้มยาง เพื่อบ่งบอกถึงตำแหน่งของทิศทางของการหมุนล้อ ให้เราสามารถใส่ได้อย่างถูกต้อง ดอกยางชนิดนี้สามารถรีดน้ำได้ดี ลุยน้ำลุยฝนได้ดี ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างมั่นคง และใช้ความเร็วได้สูงขึ้น คนที่ชอบขับรถทางไกล ระยะทางแค่ไหนก็ไม่หวั่น สำหรับคนที่มีโอกาสขับรถไปทางไกลบ่อยๆ ต้องพบเจอกับทางโค้ง และทางคดเคี้ยวเป็นประจำ ควรเลือกดอกยางประเภทไม่สมมาตร ที่ด้านในและด้านนอกมีลายดอกยางลักษณะแตกต่างกัน ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น โดยหน้ายางด้านในเหมาะสำหรับขับทางตรง ใช้ความเร็วสูง ในขณะที่หน้ายางด้านนอกมีหน้าที่ช่วยยึดเกาะถนนได้ดีเวลาเข้าโค้ง เหมาะกับการขับรถที่ใช้ความเร็วและต้องการเข้าโค้งที่ปลอดภัย ต่อไปหากคุณจะเปลี่ยนยางรถยนต์ก็อย่าลืมดูความเหมาะสมตามประเภทและการใช้งานของคนขับ หรือสภาพแวดล้อมในการใช้งานด้วยนะครับ